มา สิพาไปเฮ็ดเหยื่อดักปลาซิว ไปเบิ่งจากคลิปมา แล้วเรามาลองเบิ่ง สิมีข้าวเจ้ากับห้ำคั่วหัวอาหารปลาดุก แล้วก็กะปิ คั้นๆให้มันเข้ากัน ไป มาลองเฮ็ดเบิ่งสูตรนี้ มันสิได้บ่ เห็นแต่เพิ่นเฮ็ด คั้นๆให้มันเข้ามันละเอียดเข้ากัน โอ้เหนียวดีแฮะ เป็นประมาณนี้ บ่ได้ใส่หลายทดลองใส่เบิ่งสามหลังก่อน ไปแก้มือใหม่เราไปใส่เมื่อวานนี้ แล้วมันบ่ถูกเราไปเบิ่งสูตรเหยื่อมาใหม่แล้วเรามาเฮ็ดใส่เบิ่ง ได้ถ้าไปเบิ่ง บัดนี้เราสิห่อใส่ผ้าดาง ตัดผ้าด่างแล้วประมาณนี้ เราก็สิมาห่อแบ่งเฮ็ดสามก้อนเพราะเราสิใส่แต่สามหลัง ประมาณนี้ ทดลองดูมันสิได้คือเพิ่นเฮ็ดบ่ เอาเชือกมัด ขอด เห็นเพิ่นใส่คือบ่ได้ ใส่เมื่อวานนี้มีแต่เหยื่อปลาดุก มัดห้อยใส่ละ กุ้งกับข้าวยังมื้อเว้นเด้ ถึกแต่หอยเมื่อวานนี้ มื้อนี้เรามาแก้มือใหม่ ว่าเป็นนำปลาซิวบ่หลายบ่ เขาใส่คือบ่ได้ซั้น ประมาณนี้ ไปแล้วเราก็ไปมัดห้อยใส่ด่าง บ่ให้มันถึงพื้นห้อยไว้ทางกลาง มาแก้เอื้อ มาแก้มือใหม่เบิ่งดู วานนี้มาใส่แล้วมันบ่ถูกนี่ มื้อนี้เรามาแก้มือใหม่กับเหยื่อสูตรใหม่ เป็นจั่งใด บ่ถูกแท้วะ ไปเบิ่งคลิปมาอย่างดี เหยื่อมัดใส่ ว่าบ่ให้มันจมพื้น อืม ได้แล้ว มาลองใส่เบิ่งกันเลย เป็นจั่งใด สิมีโตบ่ ปลาซิวคือว่ามีอยู่นะอยู่นี่ แต่ว่ามันมีปลาซิวลอยอยู่เดะ หลายอยู่ปลาซิวหั่น โอ้ย เงียบๆอยู่ จะได้ใส่เมื่อวานบ่ถูก ใส่ไว้เมื่อวานนี้บ่ถูกแล้วใส่กุ้งต่อ ใส่กุ้งต่อแล้วบ่ได้มายาม เพิ่นมายามให้ เพิ่นว่าได้กบตัวหนึ่งซั่นกับกุ้ง บ่ได้มายามอีก คาไปยามกลับ สวยแล้วบ่ได้มา เพิ่นมายามได้กบตัวหนึ่ง เราก็เลยมาใส่ใหม่ มาแก้มือปลาซิวใหม่ สูตรใดว่าดี สูตรใดว่าคัก เอาเฮ็ดเบิด เฮ็ดบ่ได้วะ น้ำเลิกเลย บ่ได้เอากระตุกยัดใส่วะ อืม เอ้อ ผมบ่ได้แช่น้ำลึก แต่อันนี้มันเหี่ยงไปพื้นนี่ วะ เอาแล้วหลังนี่ ไปไปเบิ่งหลังสุดท้ายบัดนี้ มื้อนี้ลองมาแก้มือ คันได้แล้วสิไปซอกม่อนเด็ดๆใส่ บ่ได้แล้วก็แม่นเซา เซาเฮ็ด เอา มันหมาน หมานแล้วบ่มาใส่แล้วเด้บัดนี้ ตามมาเบิ่งตอนยามนำกันบัดนี้ มีถูกบ่ มารอลุ้นเบิ่ง สบายดี พ้อกันยามมื้อเช้า อากาศเจ็ดโมงแล้ว หมอกยังลงเต็มอยู่ ไปเฮาไปเบิ่ง เฮาดักกุ้งไว้เมื่อวานนี้ มาซ้ำมื้อใดก็คือว่าบ่ถูกแท้ เมื่อวานเฮาใส่ปลาซิวไว้ มีตกกระตุกนำ กับกุ้งนำ ไปไปเบิ่ง ถูกบ่ เบิ่งตรงนี้ เป็นรอยแตกสวดๆอยู่ แต่ตั้งแต่มื้อแลงวานนี้ อือมีอยู่ มีอยู่ทุกคน มีอยู่ เด้ อืม ใส่ปะไว้มื้อแลงวานนี้ ตอนสวยมายามเทื่อหนึ่งแหละ แล้วใส่ปะไว้คือเก่า เก็บ แล้วเราไปเบิ่งตุ้งกุ้งบัดนี้ ถือว่าถูกดีกว่าอันซ่อมตุ้งกุ้งอันนั่นเดะนี่ แต่ว่ามันหั้กเอาออกยาก มาเบิ่งซ่อมดักกุ้งเบิ่งดูบัดนี้ โอ้หอย ถูกบ่ โอ้ มีหยังบ่ โอ้ย ถูกแต่งูนี่ สองสามตัว พู้นน่ะ มีแต่งูถูก ปูปลามันสิได้เบิด บ่เวิร์กบ่เวิร์ก หลังนี้ กะปูแหล้ว ไต่อยู่นี่ โอ้ ตายๆๆ อือ มันสิมีชื่อกะปู โอ้ เหยื่อมันลอยขึ้นมาเทิงจนพอแล้ว อืม แต่กะปูกับกุ้ง กุ้งถูกก็บ่หลาย กะปูกับกุ้ง อันนี้ อืม แต่กุ้งไข่ หลังนี้ถูกอยู่กุ้งกะปู หลังแล้วถูกแต่งู ไปเบิ่งหลังอยู่นอก โดดน้ำสร้างบ่เคยใส่จักเทื่อมันมักมีกุ้งหลายแต่มันสิถูกบ่มัน ไป ไปเบิ่ง ตัวเงี่ยงและแง่งอยู่ มันออกเบิดแล้ววะ บ่ถูกตินี่ ถูกกุ้งหน่อยเดียว หอยตัวน้อยๆนี่กุ้ง แต่กุ้งฝอยน้อย กุ้งฝอยน้อย ผลงานได้ส่ำนี้ละ มื้อนี้เราสิไปดักปลาซิวตอนสวย เราเฮ็ดตุกอันขวดดักปลาซิวแล้ว พาไปเบิ่ง สิหมานบ่สิไปเลาะใส่ปลาซิว พอได้แจ่ว บ่ได้หลาย ไป